ก็ต้องกราบสวัสดีทุกท่านด้วยเดี๋ยววันนี้ก็พบบอสอีกแล้ว วันนี้ผมมาเล่น Roblox นะครับ ที่มีโหมดชื่อว่า Cop and Robber นะครับ หรือจะแปลว่าตำรวจปะทะ โจรนะครับ อ่า ตอนนี้ก็เป็นตำรวจนะครับ อันใช่โจรไหมครับ ยิงปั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 งเอา อ่า ตอนนี้ โอเคนะ โอ้ เดี๋ยวขอ ไอ้นั่นแป๊บหนึ่งนะโอ้โอ้โอ้ หนึ่งนะครับ ตอนนี้ โอเคนะครับ อย่าไปยิ่งสนใจเลยนะ ตอนนี้โจรอยู่ที่ อืม อยู่ที่ธนาคารนะครับ แล้วก็ ไอ้นั่น นี่ครับ นี่ครับ โจรครับ จับเลยครับ อย่างนี้มันต้องจับนะครับ จับ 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 จับสิ รออะไรเอ้ยอย่าหนีดิ อย่าหนี อย่าคิดจะหนีดิ ปัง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  โป้ง ไปไหน อย่าคิดจะหนี เอ้ยไอ้นี่นี่นี่ เฮ้ย เฮ้ย อย่ามาจับฉันดิ เฮ้ย เอออย่ามาจับฉันสิ ฉันทำอะไรผิด ฉันยังไม่ยิงแกเลย จับมันให้ได้ อ่า ตอนนี้ตำรวจชนะนะครับ จับเลย เอ๊ะ จะมาจับฉันทำไมเนี่ย ฉันยังไม่ทำอะไรเลย ฉันยังไม่ได้ยิงแกเลย โอเคนะครับ ตอนนี้เหลือโจร อ้าว ตายเฉย โอเค เราจะมาลุ้นกันนะครับ เราจะได้เป็นตำรวจหรือโจรนะครับ โอ้ ตอนนี้ก็ มีเศษอะไรไม่รู้นะครับ เต็มกันหมดเลย นะครับ แป๊บหนึ่งนะสักครู่นะ โอเค ไม่มีอะไรนะ โอเค โอเคนะครับ กำลัง loading map นะครับก็ชื่อ map ว่า อะไรเนี่ย โลบาดาดาดาไม่รู้ครับบลาบานะครับ อ่านไม่ออกนะครับ ผมเก่งอังกฤษนะแต่อ่านไม่ออกเท่าไหร่น่าจะเป็นภาษาบราซิลอ่าตอนนี้เราเป็น โจรกันนะครับโอเคนะครับไปที่ธนาคารนะอ่าโดดไม่ได้ อ้าว เออโดดได้แล้วเอา เอา โอเคนะครับ ทางมันหาคีย์บอร์ดมี ไอ้นั่น เอานะครับเจอตำรวจครับขับรถครับปัง ปังปังยิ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 ง ตอนนี้ผมเลเวลสามสิบนะครับ ใครอยากเจอผมก็ มาได้เลยนะครับเดี๋ยวผม เอา map นี้ ไว้ใต้ล่าง description นะครับ คีย์บอร์ดมีปัญหา โอเคนะเดินทางนี้ดีกว่า คีย์บอร์ดมีปัญหาว่ะ โอเคนะถึงธนาคารแล้วครับ โอ้มีเครื่องบินที่ขับเลยขอขับกัน ขับไงขับไม่เป็น ขับไงโอ้ ขับไม่เป็นนะ เออเออ ตำรวจตำรวจยิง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  ปัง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  ตอนนี้ เลเวลสามสิบก็ ซื้อปืนดีกว่า ดูดิมีปืนอะไรบ้าง อืมอันนี้น่าจะ เอ้ยไม่ใช่เลเวลดิมันจะเป็น point นะครับดูผิดกำมือ เดี๋ยวเราจะเก็บตังค์ซื้อปืนนี้ครับเก้าเก้าสิบสาม อาร์ นะครับ เราจะซื้อนะครับ โอเคนะครับเจอตำรวจแล้วครับ เหลือใครฟันอะ หรือคิดไปเอง เฮ้เฮ้เร็วๆหน่อยเร็วเร็ว เฮ้ยตำรวจมาปัง โอ้ เฮ้ยอย่ามาฟันกันดิเฮ้ยอย่ามาฟันฉัน แกมาฟันฉันก่อนนะเอ้ยเอ้ยเอ้ยตำรวจตำรวจโอ้โห เราโดนจับนะครับโอ้โห ตำรวจสุดแสบนะครับ ได้จับเราเข้าคุกนะ โอเค เอ๊ะฉันอยากออกไปอ่ะฉันจะไปหาลูกเมียของฉันน่ะเนี่ย บ้านฉันน่ะกำลังมีปัญหาอยู่อ่ะ เออฉันก็ด้วยนะ ก็คือบ้านฉันน่ะมันจะพังแล้วเนี่ยฉันต้องเอาเงินไปซื้อบ้านเนี่ยเนี่ยไปซื้อรถด้วย เอ๊ะฉันก็ด้วยนะเนี่ยลูก เนี่ยแฟนของฉันน่ะทิ้งเราไปแล้วอ่ะเหลือแต่ลูกฉันน่ะ เออ เออ ปัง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  อ้าวตำรวจชนะนะครับสรุปว่าตำรวจชนะครับโจรแพ้นะครับ โอ้ เป็นอะไรที่ epic มากเลยครับ epic โคตรนะครับ เราเราจะเปิดไม่ได้เนี่ยเราจะเปิดเอ้ย เอ้ยเมื่อกี้ผมเห็นแวบอะไรเนี่ยเมียวเมียวซังนี่ เห็นแวว เอ้ยช่างเหอะตาฝาด อยากได้อันนี้ก็ ลองกดเลขข้างบนมั่วๆนะครับ มันจะได้เอ่อเอาชิ้นชิ้นส่วนออกนะครับ โหกระเด็นเลยที่ที่ดิ ปัญหาตอนนี้ก็ เอาละครับมันดูแมปดาวทาวนะครับ อ่าแล้วมันอ่าผม จะมาลุ้นกันนะครับเป็นตำรวจหรือโจรนะครับ โอเคนะตอนนี้เป็นตำรวจนะครับโอ้ยใครมาอะไรกันเนี่ย เฮ้ยไปเร็วๆไปเร็วๆตอนนี้ตำรวจจะมาถึงนะ เออไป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  โอ้โหเล่นทีอะไรก็ขนลุกทุกทีนะครับท่านผู้ชม โอเคนะไว้ตรงสีฟ้านี้เป็นนั่นจะเป็นคุกนะครับ เดี๋ยวอ้ายทำไมเราล้มตลอดเลย เฮ้เฮ้ไปเร็วเฮ้ยเหนื่อยเอ้ยฉันเหนื่อยมากเลยอ้าวเฮ้ยเพื่อนจะเข้าไปทำไมจะติดคุกเหรอเออเปล่านะฉันจะไปดูเฉยๆอ่ะ โอเค อันนี้เราต้องวิ่งนะครับวิ่ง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  เฮ้ยเราเจอรถด้วยนะครับรถอะไรเนี่ย มีธงมีธงชาติอเมริกาด้วยนะครับ ยังเจ๋ง โอเคนะครับให้เราเดินกันแล้วก็ค่อยวิ่ง แล้วก็เดินอีกวิ่งอีกวิ่งอีก โอ้ยทำไมมัน เลี้ยวเองเนี่ยอ่าถึงธนาคารแล้วครับแบงค์นะครับ แบงค์ธนาคารนะครับ โอเค เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออสวัสดีฉันชื่อด็อกกี้ ฉันช่วยช่วยฉันด้วยดิ เออเจ้ามันโดนจะเหม็ง เอาหัวฉันไปอะเนี่ยมาติดกำแพง โอเคนะครับ เรายังไม่สนใจเลยนะครับ อุ้ยเอ้ย ปัง โอเค ตอนนี้เพื่อนเราอยู่บนนะครับ บนบนสุดเลย โอ้โอ้ มีกระตุกนิดนึงนะครับขออภัยด้วยนะครับโอเคนะครับ เอ้ยเร็ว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 ฟันเร็วเร็ว เดี๋ยวก่อนที่ตำรวจจะมาเออเร็วเร็วเร็วช่วยกันช่วยกัน เร็วเร็วเร็ว เดี๋ยวไปชั้นดูก่อนนะ เอา เฮ้ยตำรวจจะมาแล้วเฮ้ยตำรวจมาแล้วนี่นี่นี่ฟันเลยฟันฟัน ฟัน ยิงก็ได้ ปังปัง ตายนะครับตาย โอเคนะครับโอเค เฮ้ยเร็วๆหน่อยดิ เอ๊ะฉันขอฟันด้วยดิโอเคได้เงินมาแล้วครับ โอเคเราจะได้ไปซื้อบ้านรถนะครับเอ้ย เดี๋ยววิมิจิ ตัวปลอมนะครับอย่าไปเชื่อใจนะครับตัวปลอม เอ้ยตายนี่เร็ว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 จะจะเอาเงินนี้ไปซื้อบ้านรถนะเพราะว่าอะ <laughs> โอ้ย โอ้ยช่วยฉันด้วย เร็ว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 อย่าตำรวจมา เร็ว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 เอ้ยอ่ะตายเฉย อ๋อ โอ้ โอ้โห ต้องลงมาต่อหน้าต่อตาเลยนะครับ ยิงนะครับยิงยิงป้างป้าง headshot ไปหนึ่งทีเราต้องเอาเงินนะครับไปซื้อบ้านไปซื้อรถนะครับ เอาเงินฉันมาไอ้อย่ามายุ่งกับฉันดิ อ่าเออตาย เอานะครับเพื่อเรายัง เอาเงินไปยังฐานนะครับฐานของโจรนะครับ โอเคนะครับเหลือเวลาเก้าสิบเจ็ดนะครับโอเคนะครับ ออกจากบ้านแป๊บโอเคเฮ้ยเงิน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  เงินเงินเงินของฉันเงินของฉัน เย้ ตอนนี้ต้อง ตอนนี้ก็ ตอนนี้ เออ robber ชนะนะครับโจรชนะนะครับก็คือผมเอาเงินไปนะครับแล้วก็ไอ้นั่นเลยครับ เป็นอะไรที่ epic มากเลยครับ epic โคตรๆนะครับ โอเคนะครับ เออ เป็นอะไรที่ epic epic มาก โอเคนะครับ ตอนนี้ผมยังเป็นโจรหรือเป็นตำรวจกันแน่นะครับยังไม่รู้นะครับยังลุ้นกันนะ จะเป็นโจรหรือตำรวจกันแน่ <coughs> ช่วงนี้อากาศหนาวนะครับก็ ดูแลรักษาตัวเองด้วยนะครับ City นะครับ เอ่อเมือง city นะครับโอเคนะครับเราพร้อมนะครับ เราจะพร้อมไป เป็นตำรวจนะโอเคเราเป็นตำรวจ ดีใจฟุดๆโอเคนะครับตอนนี้เงินอยู่ที่สี่สิบบาทนะครับ เดี๋ยวเงินเจ็ดสิบเจ็ดสิบ เจ็ดสิบนะครับเอ้ยเจ็ดสิบห้าหรือเจ็ดสิบนี่แหละครับ เราจะเอาเงินไปนี้ไปซื้อปืนทั้งหมด โอ้ยทำไมเราโดดมาได้ เราต้องจับนะครับจับจับ เอ้ยเล่นฟรีโฟเล่นฟรีโฟ มันต้องจับ อ้าวจับไม่ได้อ่ะ กำเบย เป็นจับอะไรที่ยากเย็นมากเลยครับเดี๋ยวผมขอเอาอันนี้ออกกันโอเคเอาอันนี้มาด้วย โอเค เราไม่เล่นมุกตลกนะนี่หัวเราโล้นเลย หัวโล้นเลยทีเดียวเชียว นึก <laughs> ว่าไปบวช เอาเอาฟันเพื่อนเราอีก ตายตำรวจเอ้ยใช่โจร ตายเอ้ยเอ้ยโจรมาแล้วถือมีดดาบมาใหญ่เลย เย้เราจับได้แล้วนะครับ โอ้ เดี๋ยวจะจับไม่ได้สักแล้ว ตอนนี้ผมจะเอาผมทองนะครับ กูต้อง ไม่เอาผมทอง นะครับ โหยเนี่ยไปกินไวกุต้ามาป่ะเนี่ยโห ผิวนี่โอ้โห เนียนกรับเลย นี่นะครับเราต้อง จับโจรให้ได้นะครับ วันนั้นเหมือนตอนเด็กๆนะครับก็คล้ายๆเหมือนแบบเหมือนเราเล่นกับเพื่อนเนี่ยตำรวจจับโจรนะครับ อย่างเช่นเกมนี้เลยครับ แนะนำนะครับแนะนำแนะนำ เอาแล้วไปยิงมันทำไม แล้วก็ยิงไปบอทำไม อ้าวตายเฉย โอ้เล่นโกงเกินนะครับโกงนะครับ เดี๋ยวก่อนดูก่อนแป๊บนึงครับเอาแบบไง นี่ครับ ฟรีนะครับ อันล็อกแป๊บ แป๊บฟรีนะครับโอ้นึกว่าจะเป็นเสียตังค์ซะแล้ว ทีนี้ก็ เดี๋ยวรักษาตัวเองนะ <laughs> โอ้เอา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  เอา โอเคนะครับเราเตรียมนะ อ้าวโจรไม่อยู่ วัดตะอ้าวโจรหายเดี๋ยวช่วยให้ เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย เดี๋ยวเราจะดักเอ้ย มันจะมา เอามาเราจะจับเลยอะจับเลยอะเน้นครับจับเลยนะครับ โอเค ตอนนี้ ขนลุกมากเลยครับ เหมือนอากาศจะหนาวนะขนลุกมากมาย โอเคนะโจรมาแล้วครับ ทำไมตัวมันเป็นผู้ชายอะตุ๊ดเอ้ยกระเทยเปล่าวะ เอ้ยจะฟันเหรอจะฟันเหรอคิดว่าใครฮะอย่ามาสู้กับพี่ตำรวจพี่ตำรวจสุดเก่งอยู่นี่อ้าวอ้าวอยู่ไหนอ้าว ปัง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  แฟงจับไม่ได้อ่ะ โกงเกิน เดี๋ยวผมขอ ใส่แว่นดีกว่าใส่แว่นใส่แว่น ใส่แว่นดีกว่า ใส่แว่นกับหัวโล้น โอเคครับใช่โจรแบบนั้นอ่ะ น่าจะใช่นะครับโจรนะครับ โอเคนะครับเราอยู่ไม่ได้แล้วนะครับเราต้องจับนะครับเราต้องจับนะครับจับจับ มันต้องจับนะครับ เฮ้ยจับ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  จับ จับไม่ได้อ่ะ จับ โอ้ โอเคนะครับ อยากได้อันเนี้ยฟรีเปล่า ไม่รู้อะ You ซาเป็นเฮไรเราเรียเรามันจะ go down นิดมัน เอาเนียน อ่าแมปแมปแมปไอ้นี่อีกแล้ว โอเคพร้อมอ่าเป็นโจรนะครับ ดีใจก็ฟุดฟุดนะครับฟุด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 นะครับฟุดฟุดเย็นย้ำครับฟุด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  อืม อย่าดิอย่าดิอย่ายิงอย่ายิงฉัน เอาให้เราเสือ เนาะ งงอ่ะ ยังงงอ่ะอ้าวเฮ้ยติด ช่วยด้วย อืม อย่ามายุ่งกับฉัน ไป ไปชิวๆอย่ามายุ่งกับฉัน เฮ้ยเร็ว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 เนี่ยตำรวจจะมาแล้วเนี่ยเร็วๆช่วยกันฟันเร็วๆเดี๋ยวเราหาฟรี เบอร์จะฟรีโฟก่อนนะครับ อ้าวอ้าวอ้าวอะไรวะ เดี๋ยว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  ให้เราซื้อนี่อืม ไม่นุกไม่นุกไม่นุกยังไม่นุก คือใคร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 ทำอะไร นั่นไงครับ โอเคนะฟันอ่ะฟันอ่ะอ่ะ ฟันฟัน ช่วยช่วยเหยียบหัวไอ้ติด เอ๊ะช่วยฉันด้วยดิเดี๋ยวฉันติด ติดเพราะบักนะครับนี่ครับ แนะแนะนำอย่าไปขึ้นบนหัวเพื่อนนะครับถ้าใครขึ้นบนหัวเพื่อนนี้มีสิทธิ์บักแน่นอนนะครับ ผม โอเคนะครับเลขเหมือนมากเลยครับหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งโอเคนะครับ ไอ้มาแย่งฉันดิไอ้อย่ามาแย่งฉันไอ้แย่งฉันไม่ใช่ฉัน อ้าวเพื่อนมาแอลตรงนี้เอ๊ะฉันฉันจะดักรอตำรวจนะเนี่ยเดี๋ยวตำรวจมาแล้วเนี่ยโหเนี่ยตำรวจมาแล้ว เอานะต่อตาดิ โอเคนะครับ ฆ่าตำรวจไปได้แล้วนะครับโอเคนะตำรวจเริ่มมาเยอะแล้วเนาะ แล้วก็ต้องรีบนะครับโอ้โหตำรวจมาแล้วมามามาให้หมดมาให้หมด ไอ้ ไอ้โดนอีกแล้ว ทำไมเราต้องไม่ติดบัก โอเคนะสู้ต่อนะ อย่าท้อแท้นะครับ ถ้าใครท้อแท้นี้มีสิทธิ์เป็นไม่ได้ใช่ลูกผู้ชาย นะครับ เราต้องเอาเงินไปซื้อบ้านรถนะครับพวกอาหารอะไรเงี้ยไอ้ยามาแล้ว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  ตำรวจมาแล้ว ช่วยด้วยดิเพื่อนอย่ามา ตาตายเลย โอ้ตำรวจเป็นอะไรที่ เป็นอะไรที่ เฮี้ยมากเลยครับเป็นอะไรที่เฮี้ยมากนะครับเฮี้ยสุดๆนะครับ ตำรวจสมัยนี้ ใจไม่ดีเลย ยิงปังปังปัง ปังปังปัง เพื่อนเพื่อนได้ยังเฮ้ฉันได้เงินมาแล้วเฮ้ยเอาเงินมาเอาเงินฉันมา เฮ้เงินฉัน เฮ้จะเอาเงิน เอา เฮ้ยเงินฉัน เงิน เงินฉัน โอ้ไม่พี่พ่อมีปัญหาตลอดเลย เอ๊ะเอ๊ะเอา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  ปังปังปัง reset chapter ตายเลย คลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ พอเพียงแค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย
นี่คือช่องที่คุณควรจะกด subscribe ไว้นะครับ subscribe ครับ subscribe สิครับ กด กดครับ กด